บักผีบ้า พา
อืมฮอดเดือนแล้ว
เลาะ
แต่ว่าของมันคือสี่สิบห้าวัน
อ๋อ
คือเก็บขาย
อืม
อายุของเขาที่จะเก็บขายคือสี่สิบห้ามื้อก็เก็บขาย
สี่สิบห้าวัน
อันนี้เพิ่นสี่สิบมื้อบ่อันนี้ค่ะ
อ่า
ประมาณ
อันนี้ยังไม่ถึงสี่สิบวันนี้ได้สามสิบสอง สามสิบสองนี่นะสามสิบสอง
สามสิบสอง อ๋อบางโตก็มีปีก บางโตก็ยังบ่มีปีก
แมน มันเริ่มสามสิบแปดมื้อเขาก็วางไข่เอาไข่
อ๋อสามสิบแปดมื้อเพิ่นสิไข่
อันนี้เป็นขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวคือเพื่อใส่น้ำมันจะกินน้ำอยู่ในนั้น
อ๋อเพิ่นสิดูดกินเอง
โอ้
ถ้าถึงเวลา
ครับ สวัสดีครับ วันนี้บักผีบ้าสิพาไปเลาะไปเลาะทางใดน้อมื้อนี่
ฟาร์มจิ้งหรีดของกุลวดี
ตามบักผีบ้าไปเลาะ
อ๋อวันนี้เรามาดูการทำฟาร์มจิ้งหรีดนะคะ
เอ อ
การเลี้ยงดูจิ้งหรีดการเลี้ยงจิ้งหรีด
เป็นยังไงบ้าง ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ขายดีนะ นี่
อืม
จุดเริ่มต้น อันนี้ก็คือยังอยู่ในไข่อยู่เนาะ
อันนี้คือเอาเบาะแล้วเป็นไข่แล้วเป็นตัวแล้ว
เป็นไข่บ่ไข่มันอยู่ในใสอ๋อเป็นโตแล้ว
ไข่ไม่มีเป็นตัวแล้วเบาะออก
อืม อันนี้จักมือจักมือละคะ
อันนี้ยี่สิบห้าวัน
ยี่สิบห้าวันนะคะ ตัวนี้ก็คือ
ยี่สิบห้ามื้อแล้วจะเป็นประมาณนี้
ก็ประมาณอนุบาล อนุบาลสองหรืออนุบาลสามนะคะ
อืม
อ่าก็ประมาณนี้ อาหารของเขาก็คืออ่ะ
เป็นหัวอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะเลย
หัวอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้
โอ้ เป็นโดยเป็นเฉพาะบ่
มี
แมนหัวอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะ
อ๋อนึกว่าห้ามเลยเนี่ย
ไม่เขาบดมาแล้วเรียบร้อยเป็นหัวอาหารมาเอาเอาไข่มัน
อืม อันไหน
ตัวใดคะ
ตัวนี้เองไข่นี่จากบางไข่
เอ้าใครอยู่ในกระสอบนี้
คือมันไข่ออกมาแล้วสามสามสิบแปดวันเราเอาไข่สามสิบแปดเอาไข่นี่ก็คือไข่มันอยู่จะอยู่ในนี้
อ่า
อืม
ไข่อยู่ตรงนี้ อันนี้ไข่มันได้
<laughs> ใส่ใส่เบิ่งอยู่
นี่นี่ไข่
เออ
อ๋อนี่
ไข่จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเหลือง
อ๋อไข่นี่คือตัวนอนนี่
ใช่ไข่ของมัน
เอออันนี้คือมาร์กวายู
อันนี้ได้แปดมื้อแล้ว
ได้แปดมืออีกจังมือยังเสียมาใส่กระจาด
ได้แปดมื้อ วันสิบวันสิบวันมันจะออกเลย
โอ้ อันนี้อาหารเพิ่นบ่นี่
อ๋อ
หัวอาหาร ถ้าสิบมื้อมันออกมันออกเขาก็ต้อง
เออ
ถ้ามันจะมีตัวน้อยหมดลงมา
โอ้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 ตาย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 
เออแต่เฮามัดมัดถุงไว้
ตัวน้อยหมดลงมาเขาก็เปิด เปิดปากถุงไว้
โอ
เออคือ
้
เปิดปากถุงมันก็จะออกมาเอง
อ๋อ
แล้วก็
อืม
บ่ได้มัดแน่นปานใด
บอแล้วก็เปิดปากมันเลย
อืม อันนี้ก็คือ
ถ้ามันแห้งเขาก็คลุกเคล้าใหม่
อ
เอื
ม
ให้มันให้มีความชื้นอย่างนี้นะ
อ
อันนี้ก็คือแปดแปดมื้อ
อันนี้คือแปดมือจะวางไว้นี่
ประมาณแปดมื้อเนาะ
โอ้ได้การ
ก็วางวางวางลักษณะแบบนี้
อ่า
อ่า
นี่ตัวนี้
โอเค
ตัวนี้เลี้ยงในท้อตัวนี้
ให้เจ้าของฟาร์ม
อันนี้คือเลี้ยงในท้อนี่ก็คือ
เจ้าของฟาร์มพาย่างชมเลยอันนี้
จะถึงเดือนแล้วอันนี้นะ อันนี้จะถึงฮอตเดือนแล้ว
อันนี้
อันนี้นะฮอตเดือนแล้ว แต่ว่าของมันคือสี่สิบห้าวัน
อ๋อ
คือเก็บขาย
อืม
อายุของเขาที่จะเก็บขายคือสี่สิบห้ามื้อก็เก็บขายอัน
สี่สิบห้าวัน
อ่า
นี้เพิ่นสี่สิบมื้อบ่อันนี้ค่ะประมาณ
อันนี้ยังไม่ถึงสี่สิบวันนี้ได้สามสิบสองสามสิบสองนี่นะสามสิบสอง
สามสิบสอง อ๋อบางโตก็มีปีกบางโตก็ยังบ่มีปีก
แมน มันเริ่มสามสิบแปดมื้อเขาก็วางไข่เอาไข่
อ๋อสามสิบแปดมื้อเพิ่นสิไข่
อันนี้เป็นขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวคือเพื่อใส่น้ำมันจะกิน้น้ำอยู่ในนั้น
โอ
โอ
อ๋อเพิ่นสิดูดกิ้นเอง
ถ้าถึงเวลาคือสามถึงเวลาช่วงเอาไข่นี่คือเอาอันนี้ออกให้น้ำเปล่าอย่างเดียว
อืมน้ำเปล่าใส่ถ้วย
เพราะมันสิเข้าไปไข่เพราะมันสิเข้าไปไข่ในนี้
อ๋อเดี๋ยวมันสิเข้าไปไข่ในนี่ไข่เพิ่นสิเน่าเพราะว่ามันชื้น
อืม แล้วอันนี้เดติดเฮ็ดหยัง
อันนี้ในกันมันออกกันลื่น ถ้ามันขึ้นมามันก็จะลื่นตกลงไป
อ่า
ตกลงไปคือกันลื่น
กลางคืนต้องปิดฝาอยู่บ่
ปิดฝา
เพราะว่าจิ้งหรีดจิ้งเอ้ย
แต่ปกติก็บ่ได้ปิดนี่นะถ้ามันก็
จิ้งจกจะลงไปกินแม่นบ่
แมนจริงโจกมันแผงไข่แผงไข่คือ แผงไข่คือเอาไว้เฮ็ดไอ้ตรงเป็นรังมันอะ
อืม
เป็นที่ซ่อนมันคือที่ซ่อน
อ๋อ
บ่แล้วแล้วแล้วแต่ละบ่อนี่จักแผงนี่ใช้จักแผงดู
ของมัน ไม่ได้นับ ไม่ได้นับแผงแต่ว่าถ้าเลี้ยงมันก็แล้วแต่ลักษณะการเลี้ยง ถ้าเลี้ยงแบบนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงชนนมชมนมนี่จะมันมันสิบ่เปลือง
อ่า
ถ้าแบบเลี้ยงปีกผีเสื้อแบบนี้มันสิเปลือง
อ่า
แต่ว่า
บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งเวลาเก็บขึ้นได้จักโลเนี่ย
สิบกิโลขึ้นอะ
โอ
สิบกิโลโอ
้ สิบกิ้โล
สิบกิโลก็อยู่ได้
อืมทีนี้ขายอยู่ที่โลละร้อยห้าสิบ
สิบสิบห้า กิโลละร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ทำบริขายร้อยห้าสิบได้ร้อยยี่สิบ
อ๋อ ถ้าสิบโลก็ประมาณพันสองนะคะต่อบ่อรายได้นะคะ
จ้า
อืม เบิ่งเบิ่งพามาเบิ่งไกลๆพุ่นนะว่านี่บ่แดดบ่เนี่ยหรือว่าเปิดจังซี่เลยบ่ให้แดดส่อง
เปิด
อ๋อนี่ขาโต๊ะขาโต๊ะก็ต้องการมดการปวกต้องใส่น้ำ
อันนี้ค่ะ ยันงด
อืม
มดแมงมด มดสำคัญ เวลามันออกไข่ มันอันนั้นนะมดนะที่เข้าไปอันนั้นไข่มั้น
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแมลง
เห็นหลักฐานแล้วผู้เพิ่นยันเพิ่นลืมเด้เนี่ยเพิ่นกันไว้
อ่า
เดินตามเสา
เอาไข่ยี่สิบกันยา
อ่านั่นคือเขียน
วันน่ะเพิ่นเขียน
เขียนไว้
กันลืมแมันบ่
อ่าใส่ขี้ทานไฟเขียนถ้าอย่ามันลืม
โอ้ย อันนี้สมัย
เทปเห็นบอสังเกตบออันนี้เทปคือจิ้งจก
อ๋อเพิ่นสิกระโดดมา
พวกจิ้งจกจิ้งเหลน มันจะขึ้นตามเสาก็ติดติดไว้
เพราะว่าเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิโดดมาอ๋อ
ป้องกันไว้อีกอันนั้นหนึ่ง
อืมแล้ว
อันนี้คือ
อันนี้เก็บออกไปแล้ว
บ่อนี้บ่
อันนี้คือเก็บแล้ว
บ่อว่างบ่นี่
บอว่างคือเก็บไปแล้วนี่เป็นขี้มันนี่นะ
อืม
ขี้มันก็ขายกระสอบละห้าสิบเลย
ขี้มันเนี่ยเราเอาไปทำ
โอ้ประโยชน์หลายต่อเนาะนี่เนาะ
ไปใส่ อันนี้แล้วใส่พักใส่อย่างเท่านี้นะ
อืม
โอ้
ดีคักก็ขี้งัวอีก
ได้ได้เต็มกระสอบหรือยังมีของบ่
มี
จะกระสอบละ
กระสอบเดียวแล้วก็ไปใส่ของเจ้าของนำมีอยู่กระสอบ
อ๋อมีอยู่กับ
ใส่กระสอบหนึ่ง
อืม
ในนี้ก็มีกระสิตักแล้วก็เอาจากที่เฮาไว้วางตัวโต
ตักใส่กระสอบเลย
ทำความสะอาดมาแล้วก็เอาไฟมาลนเพราะเราบ่มี
อืม
อืม
แก๊สเด้ปกติเขาสิเอาแก๊สแก๊สลนทำความสะอาด
อืมฆ่าเชื้อฆ่ามดฆ่าหยัง
แม่นเราเอาเฟือง
อืม อืม
เฟืองเผาเอา
เอาเอาอ๋อ
โอ้แล้วจากอันเฮ็ดฟาร์มจิ้งหรีดนี่มีปลูกอีกมีเฮ็ดอีหยังอีกเนาะนี่
ปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะ
<laughs> มันเฮ็ดเบิดซุอย่าง
ปลูกหลายอย่าง ปลูกหลายอย่าง
อืม
เดี๋ยวจะลงหมากสกอตเอ้ยหมากสกอตแมนบอกนะ
ปลูกมะ
ตอน
ฟักทองมะอึสีทองแตงโม
ตอนนี้ฟักทอง
โอ
แตงโมตอนนี้มี
พริกขี้หนู
้
พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน
เออ
แล้วก็มักสะกอตมักถั่ว ถั่วปีถั่วค้าง
อืม
ทั่วปีทั่วค้างมีมดเด้อค่ะเด้อจังไรกับสินค้าก็ออก
กำลัง มาเลยค่ะมาเลยมาเบิ่งไข่เป็ดไข่ไก่มานี่
อืมไป
โอ้ยยังมาหูค้างเลยเว้ย
ก็ตามหลังเพิ่นไปเลย
นี่กุญแจล็อกได้นี่นะต้องเปิดสักก่อน
เปิด
นี่คือไก่
อู้ยบ่แม่นมันหิวข้าวบ่เนี่ย
ไก่ไข่คือสิบเจ็ดตัว
โอ้เพิ่นฮ้องเลยนี่เพิ่นเพิ่นสิให้
ตัวนี้คือลุ้นลุ้นลุ้นใหม่ ตัวนั้นรุ่นเก่า
โอ้
ตัวนี้ถ้าจะเริ่มไข่ ไข่ก็ยังบอกอันนั้นไง ไข่ส่วนมากสิมาเก็บตอนแลงไข่ไก่
อืม
ไข่เป็ดจะเก็บตอนเช้า
โอ้ทั้งเป็ดทั้งไก่วะนี่อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังนี่พันธุ์ไก่ไข่แล้ววะ
ไก่ไข่
โอ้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 
นี่คือเป็ดไข่
โอ้ยอย่าออกมาแม่
ล้างเลยไหม
การเก็บมัน
โอ้ยเฮ็ดเบิดซุอย่าง
บอกให้ว่ามาเล่มหญ้าเล่มหยังเขาค่อยเอาเข้า
การเก็บวิ่งไผเบิ่ง
อีหยังเล็ม
กินจิกหญ้าแล้วให้เอามาเดินเล่น
เอามาเล่มหญ้าเอามากินกินหญ้า
ตอนกลางคืนก็จะมีแบบว่าเสียงเพลงให้ฟังนี่ไง เปิดเพลงมาฟังกลางคืนมาก็ได้
ฮะ
เห็นไหม มันก็จะมีเสียงเพลง มีวิทยุเปิดเพลงให้ไก่ฟัง
อ๋อพากันร้องเพลงบ่นี่โอ้โอ้โอ้
ซ้ำประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยสารจริงในไตมันน้อยลง การหลั่งนะคะของสารต่างๆในร่างกายมันก็น้อยลงมีผล
บักหุ่งอันนี้พันธุ์อีหยังเนี่ยอ้าเป็นหน่วยบักใหญ่
ว่าดำเนิน
ลาดดำเน
ว่าดำดำเนินเอาเริ่มเคลียร์
ิน รับออเดอร์ตลอดเด้อบ่ว่าอีหยังเด้อนี่
อันนี้คือแหนแดง อันนี้คือแหนแดงเพิ่งปลูก
อีหยังเนี่ย
แหนแดง
แหนแดง
นี่ไงมันก็ขึ้นเมื่อใดโมรู้อ่ะแหนแดงแหนแดง้
โอ ย
นี่คือใบกับแกนี่
อืม
ปลูกง่ายอาจจะเริ่ม
เอาเบิดซุอย่าง
อาจจะเริ่มปลูก
ออเดอร์เด้อผู้ใดสิสั่ง
มือพอเพียงได้มันยังบอกพอเพียง
<laughs> โอ้อันนี้เฮ็ดแบบระบบน้ำหยดบ่นี่
อ๋อ ใช่ ระบบน้ำหยด
อืม
ล้างน้ำขึ้นมาตะอุ่น
ตะอูน
ร้อยสองร้อยประมาณร้อยร้อยกว่า
อ่าอ่า
พื้นที่ว่างตรงนี้ที่ลงมังโม มันเหลือ
ปาดเพิ่นบ่ให้อัน วางเนาะพื้นที่เพิ่นนี่เนาะ
บ่ให้มันวี
เบิดซุอย่าง
บ่ให้วี อันนี้มักซาลีนะคะมักซาลี ข้าวโพด ให้อีกประมาณสักเดือนกว่าๆพริกขี้หนูสวน
มักเพชรหยังอันนี้ พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูสวน
อืม
อันนี้ลงมาแต่งกว่าแล้ว ตัวนี้เม็ดมาแตงกวาแตงกวา ลงเม็ดมันไป ลงไปแล้วมันได้ยังบ่ถึงอาทิตย์ ได้ประมาณสี่มื้ออันนี้ยังบ่งอ
โอ้
ยังไม่งอก อันนี้ก็จะเป็น้ถั่ว
โอ
ถั่วฝักยาว ยังบ่งอคือกัน
มันยังบ่งอกอันนี้
ยังบ่งอค่ะเอาลงเม็ดทำบ่ได้ปลูกแบบกะใส่ถาดใส่เบียร์
อันนี้เพิ่นวางระบบน้ำเป็นระบบน้ำหยดเกือบเบิดสวนเลยอันนี้ เกือบเบิดสวน เห็นบ่ โอ้ย เพิ่นบ่อึดน้ำเนาะ
ถั่ว ถั่วปลี
อืม
อันนี้ถั่วปลี ตัวนี้จะเอาน้ำใส่รอง
ใครดอกเพิ่นบ่อึดน้ำเห็นบ่
ถั่วปลี น้ำคักอยู่ อันนี้จะลงมักสกอตยังบ่ได้ลง
อ่า
อันนี้คือหญ้าหวาน
เอาโอเคล่ะซ้ำนี่ล่ะฝากออเดอร์
ลงมักสมอ
ฝากออเดอร์เลย
ใครอยากได้อะไรก็อยากได้อย่างก็สั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อมีทุกอย่าง
<laughs>